สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมวันนี้พามาชมนะครับอะไหล่แปลง Fortuner GR Sport ใหม่นะครับผมตัวนี้ติดตั้งใน Fortuner ปี 2015 จนถึงรุ่นปัจจุบันนะครับผมท่านใดมี Fortuner ปี2015 ที่ขึ้นมานะครับ ก็สามารถที่จะติดตั้งกับชุดนี้ได้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็นอะไหล่ part แท้นะฮะ part ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผม พร้อมกับตัวสีที่มาจากโรงงานนะครับผม แล้วก็ชุดสายไฟของเรานะครับ เป็นแบบ Y socket ทั้งหมดนะฮะไม่ต้องตัดต่อสายนะครับผม สามารถที่จะเสียบเข้ากับปลั๊กเดิมของรถลูกค้าได้เลยนะครับ มาไล่เรียงอะไหล่ที่จะได้ จากชุดแปลงตัวนี้กันบ้างนะครับ ผมว่าได้อะไรไปบ้างนะครับผม ตัวแรกเลยนะฮะก็จะเป็นตัวกันชนด้านหน้านะครับผม ที่เห็นอยู่นะครับ จะเป็นกันชนด้านหน้าสีขาวมุกนะฮะแต่ถ้ารถลูกค้าเป็นสีอื่นๆ ก็สามารถที่จะสั่ง เพิ่มเติมได้นะครับผม พร้อมกับตัวลิ้นด้านล่างนะครับ ที่เป็นสีดำนะฮะตัวที่เป็นตัวช่องลมนะครับผมสีดำตัดด้วยสีขาวเดียวกันกับตัวรถนะครับผม เบ้าไฟตัดหมอก GR นะฮะตัวนี้ลูกค้าจะได้นะครับ เป็นเบ้าไฟตัดหมอก GR สีโรงงานนะครับผมเป็นสีดำเป็น No Black นะครับ ตัดด้วย ตัวครีบนะฮะที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถแบบนี้เลยนะครับผม และที่พิเศษสุดนะฮะถ้าแปลงที่ LK Auto ของเรานะครับผมลูกค้าจะได้หัวเซ็นเซอร์นะฮะแบบเหมือนจริงแบบนี้นะฮะทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับผม อีกตัวหนึ่งที่จะให้ไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นคิ้วล้อทั้ง4ล้อนะครับผมตัวนี้จะได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับผมแล้วก็คิ้วปลายกันชนด้วยนะฮะ ด้านบนนะครับจะเป็นคิ้วไฟหน้านะครับผม เป็นคิ้วไฟหน้าของ Fortuner Legender หรือ Fortuner GR นะฮะใช้ part ตัวเดียวกันนั่นเองนะฮะและก็ตัวกระจังหน้าที่เป็นตรังผึ้งอย่างนี้นะครับผมพร้อมกับโลโก้เรดาร์แบบนี้ด้วยนะครับผม นี่สำหรับด้านหน้านะครับผมแล้วก็ไปดูกันชนท้ายกันนะครับ ตัวกันชนท้ายก็มากับสีเดียวกันกับตัวรถนะฮะแล้วก็จะมีตัวพลาสติกตกแต่งกันชนหลังแบบนี้นะฮะรูปตัว L นะครับผม และด้านล่างก็จะเป็นตัวลิ้นด้านหลัง GR นะครับผมจะเป็นสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถนะฮะตรงกลางนะครับ ตัดด้วยสีดำนั่นเองนะครับผม แล้วก็ยังแถมหัวเซ็นเซอร์นะฮะเสมือนจริงแบบนี้ให้ด้วยนะครับ ทั้ง 5 หัวเลยนะครับ ด้านหลังนะครับผม คิ้วปลายกันชนหลังนะฮะสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ตัวนี้ให้มาด้วยนะครับผม อะไหล่ด้านหน้านะครับผมที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง พลาสติกดักลมหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้ทางร้านเปลี่ยนให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อนะฮะสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถนะครับผม ไล่มาถึงตัวนี้จะเป็นไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบ Dual Projector Lens นะครับ มาพร้อมกับ LED แบบใหม่ทั้งซ้ายและขวาเลยนะฮะ มือเปิด part แท้ดำเงานะครับผม ตัวนี้นะฮะ ก็จะเปลี่ยนด้วยจากเดิมจะเป็นโครเมียมนะฮะถ้าเป็นตัว GR ก็จะกลายเป็นสีเดียวกันกับตัวรถทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็จะมีเป็นไฟตัดหมอก LED แบบใหม่นะครับผมตัวนี้จะไปอยู่ตรงกลางของเบ้าไฟตัดหมอกนั่นเองนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นไฟเลี้ยวนะฮะของตัว Legender และก็ตัว Fortuner GR นะครับเขาใช้ร่วมกันนะครับผมจะเป็นไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light นะครับผม และก็ไฟท้ายนะครับผมตัวนี้จะเป็นไฟท้ายแบบ Sequential Light เช่นเดียวกันนะครับเป็นของ Fortuner GR นั่นเองนะฮะพร้อมชุดสายไฟนะครับผม และก็คิ้วท้ายนะครับที่เป็นคิ้วท้าย Fortuner ตัวนี้นะครับผมเดิมจะเป็นโครเมียมนะครับตัว GR นะครับเขาจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับถ้ารถสีขาวมุกก็จะเป็นสีขาวมุกแบบนี้เลยนะครับดูความละเอียดใกล้ๆกันนะครับผม part อะไหล่แท้แบบถอดเปลี่ยนนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะฮะจะเป็นกันโคลนหลังนะครับผม ซึ่งบางเจ้าก็จะไม่ได้ให้ตัวนี้ไปนะครับกันโคลนหลังนะครับจะเป็นพลาสติกปิดอยู่ด้านหลังของตัวกันชนนะครับผม แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยตัวนี้จะเป็นพลาสติกปิดกรนะครับอยู่ด้านบนนะฮะใต้ฝากระโปรงนะครับผม เพิ่มความสวยงามนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านในและด้านนอกนะครับเราเก็บรายละเอียดทุกเม็ดเลยนะครับผมอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยนะฮะตัวนี้จะเป็นแกนนะครับผม ตัวนี้จะเป็นแกนที่ใช้รับน้ำหนักของตัวกันชนนะครับผมที่อยู่ใต้ไฟด้านหน้านะครับเพิ่มเติมเข้ามาถ้าเป็นตัวปี 2015 ถึงปี 2019 จะไม่มีนะครับรวมถึงตัว MC ก็ไม่มีให้นะครับจะมีเฉพาะตัว Legender เท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม มี Legender กับ GR นะครับผม นี่นะครับก็พาดูอะไร แบบครบๆเลยนะครับผมในการแปลงหน้าของ Fortuner ปี 2015 จนถึงปัจจุบันเป็นตัว Fortuner GR นะครับผม อ๋อแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ลูกค้าจะได้เพิ่มเติมในชุดนี้นะครับก็จะเป็นตัว โลโก้ GR นะครับด้านหน้าแบบนี้ด้วยนะครับผม แต่ถ้าลูกค้าต้องการนะครับเอาครบๆเลยนะฮะก็จะตัวนี้นะครับก็จะมีสปอยเลอร์ด้านหลังตัวนี้นะครับตัวนี้จ่ายเพิ่มแยกจากโปรโมชั่นนะครับเป็นสปอยเลอร์ GR นะครับผม อีกหนึ่งชิ้นนะครับ แต่ในชุดโปรโมชั่นของเรานะครับ จะได้ตามที่ลูกค้าเห็นณตอนนี้นะครับผม แบบนี้เลยนะครับผม จะได้หน้าออกมาหล่อๆแบบนี้เลย ท่านใดที่สนใจจะแปลงนะครับก็สามารถ walk in เข้ามาสอบถามนะฮะมาพูดคุยหรือทักแชทเข้ามาสอบถามพูดคุยราคากับทางร้านของเราได้เลยนะครับโปรโมชั่นนะครับแจ้งหน้าเพจณปัจจุบันนะครับลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามโปรโมชั่นปัจจุบัน ทางร้านของเราได้เลยนะครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามเพจของเราไปด้วยนะครับสวัสดีครับ